2 เรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ12-18 นะครับช่วงเดือนนี้เลยนะฮะเดือนกุมภานะครับเรื่องแรกครับอันนี้เรียกว่าคนราศีกุมนะครับคือเรื่องของถ้ามีการ ติดต่องาน นัดหมายเจรจาดำเนินงานเชิงรุก ทำได้ทำเลยนะครับ จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของ ผลงานที่ทำนั้นสำเร็จได้สูงหรือว่ามีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าในเรื่องดีๆนะครับแสดงว่าเราทำงานเชิงรุกได้ถึงแม้ไม่ได้ทำงานนะครับแต่ว่าเราตั้งใจอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษ แล้วลุ้นว่าโอเคเอาช่วงสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าดีนะครับในภารกิจสำคัญ บางคนจะยื่นเอกสาร ยื่นวีซ่ายื่นหนังสือ หรือต้องการคุยเรื่องสำคัญ กับคนสำคัญนะครับ คุณใช้สัปดาห์นี้นะครับในการคุยในการดำเนินการในการยื่นเอกสารในการทำอะไรพิเศษพิเศษสำหรับตัวเองนะครับ สามารถทำได้นะฮะ หรือจะคุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องอื่นๆใดๆก็ตามนะครับ แสดงว่าดาวในช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเสาร์โคจรทับอยู่เนี่ย มันเป็นดาวแห่งการ คุยดำเนินการหรือเดินทางนะครับก็ได้นะฮะ แสดงว่าช่วงสัปดาห์นี้นะครับ มีอะไรให้คิดหรือทำคุณรีบได้เลยนะครับสปีกงานได้ รีบในการคุยหรือดำเนินงานพิเศษที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็จะหาข้อมูลจะรวบรวมเอกสาร จะยื่นหนังสือยื่นอะไรก็ตามคุณก็เตรียมฟอร์มนะครับในเรื่องของ ตัวเลขหนังสือเอกสารหรือจะฟอร์มทีมเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็สามารถเริ่มดำเนินการในช่วงสัปดาห์นี้ได้นะฮะบางทีนะ สมมติว่าคุณตั้งใจนะครับ จะไปคุยเรื่องผลประโยชน์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะครับ <coughs> หรือจะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน เรื่องสำคัญนะครับก็สามารถที่จะ นัดคุยลูกค้าได้นะครับหรือ <coughs> โทษครับ คุยกับผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามที่เรามองไว้นะฮะโอเค เอามาทำในช่วงสัปดาห์นี้นะครับดวงมันจะมีความคืบหน้าไวมาก มีคนช่วยเหลือสนับสนุนได้ดีมาก จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของ ไอเดียและคำพูดวาจาจะโน้มน้าวใจคนได้ดีเห็นไหมฮะเรารู้ว่าด้วยสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นครับช่วงสัปดาห์นี้คุณก็ลองเอาไปประยุกต์นะครับว่าในเมื่อดาวที่เกี่ยวข้องกับการเจรจามันเด่น ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสะสมผลงานหรือว่าจะเคลียร์งานต่างๆนานาสำเร็จ เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของความพยายามช่วงนี้ฮะมันมีโอกาสพยายามและสำเร็จนะครับเราก็ลองดูหรือว่ายื่นเอกสารต่างๆนานาสำเร็จ เนี่ยฮะหรือโน้มน้าวใจคนได้นะครับเราก็ลองไปประยุกต์ดูว่า เราจะทำอะไรกับสัปดาห์นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะนี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2นะอันนี้ต้องโฟกัสนิดนึง ระวังนิดนึงฮะเรื่องของบ้านและครอบครัวนะครับ อะไรที่เป็นปัญหา เรื่องบ้านเรื่องครอบครัว หรือเอกสารและส่วนตัวนะครับ รีบเคลียร์ให้จบนะฮะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องของคนในบ้านหรือใครที่ เป็นสมาชิกของบ้านและครอบครัวครับที่เขาก็เลยมีปัญหา คุณรีบเคลียร์รีบจัดการโดยไวนะ มันก็มีโอกาสที่จะ บานปลายนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวครับแสดงว่าถ้าคุณมีประเด็น บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนในบ้านหรือคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเรา ญาติพี่น้องนะครับ ใดๆก็ตามอย่าประมาทนะฮะ มันพร้อมจะสร้างปัญหาเพิ่มเติมเข้ามา มันพร้อมจะบานปลายได้นะครับนั่นแปลว่าถ้าใครที่มีปัญหานะโอเครีบเคลียร์รีบจบนะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาก็สบายใจข้อนี้ได้ครับคุณก็ผ่านไปได้เลยนะครับก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามก็ได้นะฮะมันยังรวมถึงนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้สิ่งต้องโฟกัสเรื่องบ้านและครอบครัวบางทีเรื่องของความรักด้วยนะครับช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าต้องมีปัญหานะครับเพียงแต่ว่า บางทีแฟนเราก็มีปัญหา เราพอช่วยเหลือบางเรื่องได้รีบช่วย เรื่องของเอกสารเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับคนในบ้านหรือว่าเรื่องอะไรที่ต้องเตรียมยื่นหนังสือหรือว่าทำอะไรสำคัญสำคัญ หรือต้อง เรียกญาติพี่น้องใครมาคุย หรือบางทีอาจจะต้องเรียก ว่ามาเคลียร์อะไรบางอย่างด้วยกันนะครับนี่ผมพยายามนึกหลายๆอย่างอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับปัญหาของ บ้านและครอบครัวคุณบ้างนะครับเนี่ยฮะรีบเคลียร์รีบจัดการนะครับ บางทีไม่ใช่แค่คนอย่างนะครับบางทีมันเป็นเรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้นะครับ ในบ้านกำลังจะเสียกำลังจะพัง ของใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้แต่ยานพาหนะนะครับช่วงนี้มันจะมีอะไรที่มันรวนๆนะครับก็รีบเคลียร์ให้จบนะฮะ งั้นบทสรุปครับก็คือเรื่องแรก โปรเจกต์หรืองานหรือภารกิจอะไรสำคัญสำคัญที่ เรามองไว้นะครับเอามาทำสัปดาห์นี้ให้ได้ให้ไว เรื่องที่2โฟกัสปัญหาที่มันคาราคาซังหรือมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ก็รีบเคลียร์ให้จบนะครับหรือรีบลงมาดูแลนะฮะหรือถ้าเป็นปัญหาเรื่องคนคุณก็ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยเหลือนะครับหรือถ้าเป็นปัญหาเรื่องของเอกสารเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ในบ้านหรือว่าเรื่องของปัญหากับใครหรือมีประเด็นอะไรกับใครในครอบครัวนะครับคุณรีบจบให้ไวนะฮะนี่คือสิ่งที่ ควรทำนะครับโฟกัสได้ในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วปัญหาจะไม่บานปลายแล้วจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาและจังหวะมันได้ถ้าแก้ปัญหาได้มันก็จะ จบกับปัญหาที่มันกำลังจะตามมาเป็นพวนในเวลาอนาคตนะครับโอเคนะฮะ2เรื่องสำคัญนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ